คุณราศีเมถุนครับในการทำนายดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงท่านแม่ลักษมีนะครับท่านแม่ลักษมีผู้มีบุญญาบารมีมีความเมตตาเหลือล้นเนี่ยนะครับขอพระแม่นะครับช่วยเปิดดวงชะตาคุณราศีเมถุนนะครับประจำเดือนตุลาคม2567ให้ผมเห็นอย่างแจ่มแจ้งและก็ชัดเจนมากๆนะครับคุณราศีเมถุนครับก่อนจะไปดูดวงชะตาคุณในเดือนนี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานสักนิดนะครับเพราะนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอมืออาชีพแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับผมให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับสนใจใช้บริการผมก็สามารถติดต่อผมได้ตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับ โอเคคุณราศีเมถุนไปดูดวงชะตาคุณในเดือนตุลาคม2567 กันนะครับต้องบอกนะครับเดือนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเวลาแห่งความเฮงเฮงนะครับเฮงมากๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องการงานการเงินเนี่ยนะครับคุณราศีเมถุนเฮงจริงๆเลยนะครับอ่ะเฮงยังไงเดี๋ยวไป ดูกันนะครับอ่ะแต่ผมนะครับก่อนหน้านี้ ผมเปิดไพ่มา2ใบนะครับเพื่อจะมาสรุปนะครับดวงชะตาของคุณในเดือนตุลาคม2567เนี่ยนะครับมันเป็นไพ่ใบนี้ครับเป็นไพ่พระสังฆราชครับหมายความว่ายังไงนะครับเดือนนี้นะครับมีความรู้มีความสามารถแล้วก็ต้องหนักแน่น นะครับหนักแน่นแล้วก็ อย่าไปหวั่นไหวกับอะไรง่ายๆนะครับแถมไพ่ประกบนี่นะครับเป็นแมจิกเชียนด้วยนะครับเงินทองไหลมาเทมาฐานะจะมั่นคงการงานก็จะเจริญก้าวหน้านะครับชีวิตความเป็นอยู่ก็จะดีวันดีคืนด้วยนะครับก็ต้องบอกนะครับดวงเดือนนี้เนี่ยเฮงทะลุเพดานเลยนะครับดูแล้ว ดีนะครับ มาดูเรื่องการงานนะครับมีไพ่เนี่ย2ถ้วยด้วยนะครับหมายความว่าเดือนนี้ จะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะทำงานประเภทธุรกิจส่วนตัวเป็นพนักงานประจำเนี่ยนะครับก็ จะมีคนนะครับให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีเลยนะครับขอความช่วยเหลือใครสะกิดใครเนี่ยเดือนนี้ได้แน่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับติดปัญหาอะไรนะครับขอคุณช่วยได้หมดนะครับแล้วก็ไอ้ศัตรูภัยพานไอ้ประเภทเสี้ยนหนามคุณต่างๆเนี่ยมันก็จะแพ้ภัยคุณไปเองนะครับเดือนนี้ นะครับเดือนนี้โอ้โหหนทางนะครับและที่สุดนะครับปลายเดือนเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นป๋าเลยนะดูแล้วทางแบบมีความสุขมากนะครับดูท่าที่การงานเนี่ย ปกติคุณเมถุนหน้าที่การงานไม่ค่อยได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะเพียงแต่ว่าเดือนนี้มัน โรยด้วยกลีบกุหลาบยังไงก็ไม่รู้นะครับเพียงแต่ว่านะครับกลับมาเรื่องเงินเงินทองทอง ต้นเดือนเนี่ยนะครับน่าจะมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองนะครับคือดูจากหน้าไพ่เนี่ยไอ้เงินทองจากน้ำพักน้ำแรงเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะครับก็คือยังได้ยังไงก็ได้อย่างนั้นอยู่นะครับแถมถ้าการงานคุณเจริญก้าวหน้าแล้วคุณค้าขายด้วยนะครับการงานเงินเงินทองทองมันก็จะเติบโตไปกับความก้าวหน้าของ การค้าขายคุณเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าต้นเดือนถึงกลางเดือนมันจะมีปัญหาเรื่องเงินเพราะอะไรนะครับดูแล้ว ใช้จ่ายมือเติบอ่ะใช้จ่ายมือเติบถ้าเป็นผู้ชายนะสุรานารีภาชีกีฬาบัตรโอ้โหเต็มที่เลยนะครับส่วนถ้าคุณผู้หญิงก็ช็อปกันเพลินเลยนะครับซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้าไปทำผมแต่งหน้าไอ้พวกกระเป๋ารองเท้าเนี่ยผมเจอหลายรายแล้วนะกระเป๋าเพิ่งซื้อบางทีเนี่ยกระเป๋ายังไม่ได้แกะจากถุงเลยนะเพิ่งซื้อมาไม่เท่าไหร่นี่ไม่ได้แกะถุงยังไม่ได้ใช้เลยนะครับไปเจอใบใหม่ไปเจอรองเท้าใหม่อีกก็ซื้ออีกเนี่ยนะครับดูแล้ว มันจะแบบติดลบเอานะครับมันจะติดลบเอาแต่คุณก็จากดูจากหน้าไพ่คุณก็รู้ตัวนะครับแต่ว่ามันก็หมดไปเยอะ กว่าจะสำนึกตัวนะครับว่าเงินทองหมดไปเยอะเนี่ยก็ปลายเดือนแล้วนะครับหันมาทำการทำงานก็ปลายเดือนแล้วอ่ะประมาณนั้นนะก็ให้ระวังนะครับดูแล้ว เงินทองจากน้ำพักน้ำแรงไม่มีปัญหานะครับมันจะมีปัญหาไอ้ตอนเนี้ยนะครับไอ้เงินใช้จ่ายเนี่ยนะครับ ส่วนความรักนะครับความรักคนมีคู่ให้ระวังนิดนึงนะระวังมือที่3โดยเฉพาะคุณผู้ชายเนี่ยนะครับมือที่3สร้างเรื่องเองทั้งนั้นเลยนะครับมีครอบครัวดีอยู่แล้ว ก็ยังไปหาคือช่วงนี้เงินดีอย่างที่บอกเงินดีมันก็ใช้จ่ายไปกับไอ้พวกนี้นะครับให้ระวังให้ระวังดูแล้วมันจะมีปัญหาครอบครัวนะแต่ก็ มันจะมีปัญหาครอบครัวหนึ่งนะเรามีปัญหาถึงทรัพย์สินนะครับทรัพย์สินในบ้านเนี่ยเพราะไอ้เงินสดที่คุณใช้ไปบำรุงบำเรอมือที่3เนี่ยไม่พอมันก็จะต้องเริ่มหยิบจับไอ้เงิน ทรัพย์สินในบ้านให้ระวังให้ดีนะครับ ถึงแม้นะครับดวงชะตาจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยเคลียร์ปัญหานะครับมาชี้ทางสว่างให้คุณนะครับแต่กว่าคนนี้เขาคนนี้จะเข้ามาเนี่ยนะครับดูแล้วก็น่าหมดไปเยอะนะครับดูแล้ว ดังนั้นก็ให้ระวังนะครับดูแล้วประเภทมือที่3เนี่ยเป็นไปได้เลยนะครับ อย่าคิดนะครับอย่าแม้แต่จะคิดเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะจะมันสร้างความร้าวฉานในความสัมพันธ์ครอบครัว2คือเงินทองเนี่ยโอ้โหดูท่าทางมันจะหมดไปกับเรื่องพวกนี้นะครับส่วนความรักคนโสดดูแล้วนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาเยอะนะไอคนที่เข้ามาที่เรารักเราคิดว่ารักถนอมแต่เรื่องมันเยอะนะอยู่เป็นโสดแบบเดิมอะดีที่สุดนะครับ
ขายด่วน ทาวน์เฮาส์3ชั้น 24 ตารางวา 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ หมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วินนวลจันทร์รามอินทราราคาพิเศษ 4,400,000 บาท บ้านสวยกว้างขวางพร้อมอยู่ พื้นที่ใช้สอย 180 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ด้านหน้าบ้านกว้าง 6 เมตร จอดรถได้ 2 คัน หันหน้าทิศตะวันออกรับแสงแดดส่องสว่างตลอดวัน กริลเหล็กและวัสดุลวดสวยงาม ถนนหน้าบ้านคอนกรีตกว้าง 7 เมตร เดินทางสะดวก ตรงข้ามตลาดโพสุวรรณและร้านสะดวกซื้อเซเว่น อีเลเว่น ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง กล้องวงจรปิดสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ทำเลทองใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ใกล้ทางด่วนรามอินทรา อาจนรงค์ ถนนรามอินทรา ถนนเกษตร นวมินทร์ และถนนมอเตอร์เวย์บางนา บางปะอิน ใกล้เดอะคริสตัล CDC นวมินทร์ซิตี้อเวนู เดอะวอล์ก เซ็นทรัลอีสต์วิล เมเจอร์ RATCHAYOTHIN ใกล้ห้างสรรพสินค้าเทสโคและแมคโคร เจ้าของขายเองราคาพิเศษ 4,400,000 บาท สนใจติดต่อคุณสมศักดิ์ไลน์ leeprop อย่าพลาดโอกาสทอง บ้านสวยทำเลดีราคาคุ้มค่า